ยิมนาสติกลีลานั้นได้รับการพัฒนามาจากการออกกำลังกายประกอบดนตรีของสตรีทางประเทศยุโรป และเป็นวิชาหนึ่งของวิชาพละศึกษาซึ่งมุ่งเน้นในเรื่องของความสง่างามมากกว่าการออกกำลังกายเพื่อความแข็งแรง ต่อมาได้มีการพัฒนาการออกกำลังกายชนิดนี้ให้เป็นกีฬาเพื่อการแข่งขัน ในปีคริสต์ศักราช 1912 ได้จัดให้มีการแข่งขันยิมนาสติกลีลาขึ้นเป็นครั้งแรกณเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กประเทศรัสเซีย จากนั้นก็เริ่มมีการจัดการแข่งขันกันอย่างแพร่หลาย เมื่อปีคริสต์ศักราช 1962 สหพันธ์ยิมนาสติกสากลหรือ FIG ได้บรรจุยิมนาสติกลีลาเข้าเป็นการแข่งขันภายใต้ความดูแลของสหพันธ์ ต่อมาในปีคริสต์ศักราช 1963 ได้จัดให้มีการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรปโดยมีประเทศที่เข้าร่วม 10 ประเทศ มีนักกีฬาร่วมแข่งขัน 28 คน การแข่งขันครั้งนี้ถือว่าเป็นการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งแรก โดยมีนักกีฬาจากประเทศรัสเซียและบัลแกเรีย ผลัดกันเป็นผู้ชนะเลิศเสียเป็นส่วนใหญ่ และประเทศที่เข้าร่วมแข่งขันนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในประเทศของทวีปยุโรปและอเมริกา ต่อมากีฬายิมนาสติกลีลาก็ได้เริ่มจัดให้มีการแข่งขันในทุกทวีปของโลก สำหรับในประเทศไทยไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่ากีฬายิมนาสติกนั้นเข้ามาสู่ประเทศไทยเมื่อไหร่และอย่างไร แต่กีฬายิมนาสติกก็ได้รับความสนใจจากกรมพลศึกษา ได้จัดให้มีกีฬาชนิดนี้เข้าไปอยู่ในหลักสูตรการศึกษา ซึ่งในครั้งนั้นมิได้เรียกว่ายิมนาสติกแต่มักจะใช้ชื่อเรียกอย่างอื่นเช่นดัดตนห้อยโหนโหนราว จนกระทั่งมีการพัฒนาจากยิมนาสติกสากลมาเป็นยิมนาสติกลีลาประเทศไทยก็ได้จัดให้มีการศึกษากีฬาชนิดนี้ และได้บรรจุยิมนาสติกลีลาเข้าอยู่ในการแข่งขันกีฬานักเรียนอาเซียนขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2531 มาในปีพุทธศักราช 2532 ยิมนาสติกลีลาก็ได้รับการบรรจุเข้าในการแข่งขันกีฬาซีเกมเป็นครั้งแรกณประเทศมาเลเซีย ประเทศไทยได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ด้วยและประสบกับความสำเร็จจนได้รับเหรียญทองจากอุปกรณ์บอล จากนั้นประเทศไทยก็ได้ทำการส่งนักกีฬายิมนาสติกลีลาเข้าร่วมการแข่งขันเรื่อยมาโดยมีผลงานดังนี้ ได้รับเหรียญเงินจากประเภททีมโดยประเทศมาเลเซียได้เหรียญทองจากการแข่งขันซีเกมณประเทศฟิลิปปินส์ในปีพุทธศักราช 2534 ได้รับเหรียญทองประเภททีมจากการแข่งขันซีเกมณประเทศสิงคโปร์ปีพุทธศักราช 2536 ปีพุทธศักราช 2537 ไทยได้ส่งเข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนเกมเป็นครั้งแรกณเมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่น เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์4ทวีปณเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียในปีพุทธศักราช 2537 และที่ถือได้ว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดนั่นก็คือในการแข่งขันซีเกมณจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยซึ่งไทยสามารถกวาดเหรียญทองได้ทั้งหมดคือ7เหรียญทอง